สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินส้มตำหอยใหญ่กันค่ะ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่พอไหมคะ มาจ้าส้มตำหอยใหญ่นะคะ <laughs> หอยใหญ่จริงๆค่ะ กินกันค่ะแม่โรสจะพากินส้มตำหอยใหญ่ คนไม่ใหญ่หรอกนะคะ แต่หอยอันนี้มันใหญ่ค่ะนี่ค่ะหอยใหญ่ อร่อยมากเลยจ้ะหอยใหญ่ คนเดียวเป็นถาดเลย กับผักเยอะนะ คนเดียวเป็นเยอะมันผัก ใครชอบกันมาเด้อ ค่อยอร่อยเลย มา หอยใหญ่ ไข่แดง นั่งเก้าอี้ กล้องมันนั่น กล้องมันเล็ก คนเดียวไม่ได้กินนานแล้ว ผัก ล้างแล้ว ล้างสะอาดแล้ว ล้างเขาเรียกล้างมันจะเอาน้ำอะไรนะ เขาเรียกน้ำอะไรนะ เรียกน้ำ ออกมาใกล้ๆก็ได้กล้อง เรียกน้ำ ล้างน้ำยาให้สะอาดก่อนกินนะ กินนะ นี่เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะผัก สามน้ำสี่น้ำหนึ่ง ถึงจะอันนี้ถึงจะเอากิน คลอรีนอันเขาเรียกอ่ะ แล้วก็โซดาอีกล้างอีก ล้างแล้วล้างอีกล้างเหมือนนั่นแหละ เล่นปลูกยังล้างเลย อร่อย จะอร่อยจ้ามามา อร่อยมาก ผักนะ ไม่ลง YouTube นานละเดี๋ยวเขาว่าเรา <laughs> นี่จ้ะอร่อย คนเดียวนี่อย่างนี้จ้ะ ไม่มีใครกินกับเราอ่ะ กินมันอยู่เงี้ยคนเดียว กินผักเข้าไป จะลดหุ่นมันก็ไม่ลด มาใครชอบก็มา ไม่มาก็ไม่ว่ากันนะ ใครชอบไปแล้วกดไลค์กดติดตามแม่รสด้วยนะ กดติดตามด้วยนะ กดหัวป้ามือหัวป้ามือกดด้วยนะ <laughs> บ๊ายบายจ้า บายนะจ๊ะ กินต่อ